สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเหรียญ Sand mana gala นะครับ อ่าสามเหรียญหลักนะครับ The Gang นะครับ อ่าหลังจากที่ บี ที ซี นะครับ สุดท้ายนะครับ อ่าจบที่ สามหมื่นเก้าพันสามร้อย นะครับทำให้อ่าเหรียญ Sand mana gala นะครับ ไปอย่าง Sand เนี่ยไปไม่ถึง สี่ สี่จุดสาม นะครับอ่าลงก่อนแล้วนะครับ ลงก่อนแล้วนะครับ อ่าดูจากจังหวะขึ้นไม่ถึงนะครับ โดน บี ที ซี พัดลงก่อนนะครับ หลังจากนี้นะครับสำหรับ Sand เนาะแนวทางนะครับ แนวทาง Sand เดี๋ยวผมไล่ดู เอ็ม เอ นิดนึงนะครับ ใน เอ็ม เอ สิบห้า นาทีนะครับที่ลงนะครับห้าทับห้าสิบทับสองร้อยนะครับ น่าจะลงยาวนิดนึงนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ส่วน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ มีสิทธิ์ที่ว่าถ้าเกิดลงหนักๆจริงๆ อาจจะโดนลากลงไปนะครับ เดี๋ยวไปดู ห้าทับยี่สิบ ดีกว่านะครับ นี่นะครับ สี่ ชั่วโมงนะครับ ตัดกันลงมาแล้วนะครับ ในจุดที่สูงด้วยนะครับ ในจุดที่สูงด้วย แต่เดตัดขึ้นนะครับ เดตัดขึ้นครับ ก็อาจจะเป็นการตัดหลอกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะครับ นี่นะครับสำหรับ ซี ดี ซี Day แดงนะครับ ส่วน สี่ ชั่วโมงในเขียวนะครับ แต่เดี๋ยวคาดการณ์ไว้ว่าเดี๋ยวน่าจะตามแดงทีหลังนะครับ น่าจะตามแดงทีหลัง มาดูนะครับในกราฟกันดีกว่านะครับ ว่าจะลงไปถึงไหนนะครับ แนวต้านสำคัญนะครับสำหรับนี่นะลงมาแนวต้านแรกแล้วเด้งเลยนะครับเนี่ยทำไมไม่อยู่ในโซน Fibo ที่ผมทำไว้นะครับอ่า มันเป็นเหตุผลเฉพาะตัวนะครับที่ผมได้ศึกษามานะครับสำหรับ Fibo ของผมเนาะ ไม่ไม่เรียกว่า Fibo แล้วกันนะครับ เรียกว่าแนวกั้นแล้วกันนะครับ ที่ผมทำไว้เนาะ ก็คือแนวแนวต้านสีเขียวนะครับ แนวต้านสีเขียวก็คือเป็นราคาที่ผมได้ทำไว้นะครับ เจ็ดจุดสอง เอ่อ สามจุดเจ็ดสอง นะครับ และ สามจุดสี่ และ สามจุดหนึ่ง นะครับ ใครที่วางแผนจะมาเข้า Sand mana gala นะครับ เน้นให้รอนะครับ เน้นให้รอ อย่างเช่นตอนนี้มาถึง สามจุดเจ็ดสอง อย่าเพิ่งไปเข้านะครับ เดี๋ยวรอไปก่อนนะครับ ให้มันหลุดลงมาก่อน ให้มันหลุดลงมา อ่า ให้มันหลุดลงมาครบทั้งสาม หรือว่าอาจจะสองไม้ก็ได้ คือให้รับไม้ที่สอง ไม้ที่หนึ่งก่อนที่จะไปรับไม้ที่สามนะครับ เพราะว่าถ้าใครไล่รับตั้งแต่ไม้แรกไม้สอง ไม้สามลงมานะครับ ควรจะมี stop loss ไว้ที่จุดต่ำกว่าที่เราเข้านะครับ อ่า อย่างเช่นเข้า สามจุดเจ็ดสอง นะ สามจุดเจ็ดสอง stop loss ไว้ที่ สามจุดเจ็ด เนี่ยอะไรประมาณนี้ แต่ในโซน Fibo เล็กเนี่ยนะครับ สามจุดหกสี่ ด้วยซ้ำนะครับ ก็คือ ดูแล้ว stop loss ต่ำก็ขาดทุนนะครับก็คือไล่กันตั้งแต่ใกล้ๆจุด เนี่ยโซนรับสำคัญใช่ไหมเห็นไหมมัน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 หลุดเข้ามานิดหน่อยเองนะครับ อย่างเช่นเนี่ยตัวอย่างนะครับ มันหลุดมาที่ประมาณ สามจุดเจ็ดหนึ่ง เนี่ย ถ้าเข้า สามจุดเจ็ดสองแปด ประมาณ เจ็ด สามจุดเจ็ดสาม เนี่ย เข้าตามแนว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 รับสำคัญที่ผมบอกนะแล้วมา stop loss ไว้ที่ สามจุดเจ็ด ตรงนี้ก็ผ่านนะครับ อ่าออเดอร์ก็จะไม่ขายทิ้งนะครับ ก็ลองลอง stop loss ฝึกดูนะครับ เราจะได้ไม่ไม่ขาดทุนหรือไม่ดอยนะครับขาดทุนก็เล็กน้อยนะครับเดี๋ยวไปหาเข้าเอาทีหลังนะครับส่วนดอยเนี่ยมันดอยนานนะครับ เราเราอาจจะเข้าแล้วได้ได้ทุนคืนได้หลายรอบแล้วอย่างเงี้ยประมาณนี้ เดี๋ยวต้องมาเราดูนะ สามจุดสี่ จะมาไหมนะครับ ผมมองว่าถ้าหลุด หลุดแถว สามจุดหกเก้าหกแปด ลงมานะอ่า สามจุดหกสี่ แล้วกันนะถ้าหลุด สามจุดหกสี่ เนี่ย อ่าน่าจะลงไปแถว สามจุดสี่ นะครับ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะว่า สามจุดสี่ ถือว่ามีฐานเยอะนะครับมีฐานเยอะพอสมควรนะครับกว่าจะหลุดไป สามจุดหนึ่ง ก็น่าจะยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวต้องดู บี ที ซี จะเอาเอาท่าไหนนะครับตอนนี้ บี ที ซี นะครับ ดูเหมือนจะวิ่งเล่นอยู่แถวนั้นนะตามที่ผมวิเคราะห์นะครับหรือยังไงใครก็ลองไปดู บี ที ซี เป็นหลักและตามด้วยแซนนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวไปดูอย่าง กราฟเดย์กันนะครับ ผมว่า อาการนะครับ สามจุดสี่ อาจจะมานะครับแต่ สามจุดหนึ่ง เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับส่วนใครที่ ยังไม่มั่นใจ สามจุดเจ็ดสอง นะครับให้รอดูสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมทำราคากลางๆไว้ให้นะครับ แซนนี่ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าสนใจพอควรนะครับ มีอยู่สามไม้หลักๆที่จะเล่นสั้นกันนะครับ ที่จะเล่นสั้นกันนะครับในสี่ชั่วโมง นะครับ ก็คืออย่าลืมทุกไม้ควรมี stop loss นะครับผมไม่แนะนำนะครับให้ซื้อว่างไว้นะครับถ้าเกิดติดดอยมาผมไม่ไม่รับประกันนะครับ ตามถ้าตามคำแนะนำผมก็ควรมี stop loss ทุกไม้นะครับ สามจุดเจ็ดสอง นะครับ สามจุดห้าเจ็ด และ สามจุดสี่สาม นะครับถือว่าเป็นสามไม้ที่ ดูแล้วในระยะนี้นะครับอาจจะลงมานะครับอันนี้เป็นจุดจุดรับนะครับส่วนจุดขายก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเจอกระแสข่าวอะไรหรือเปล่านะครับที่จะมาโจมตีในช่วงที่กำลังลงมานิดๆนะครับ ไปต่อที่มานานะครับ มานาก็เหมือนเดิมนะครับที่ผมได้ทำเส้นไว้นะสุดท้ายขึ้นมาที่ สองจุดเก้า นะไปไม่ถึง สามจุดหนึ่ง นะครับอ่าไปไม่ถึง สามจุดหนึ่ง มันมีการเทลงมาเลยนะครับ เทลงมานะครับ ลงมาตอนนี้พยายามขึ้นไปถึงอ่าตอนนี้คือสมมุติว่า สองจุดหกแปด กับ สองจุดสี่ห้า เนี่ยเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพยายามยืนเหนือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้นะครับแต่ทำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องลงมา test ที่ ประมาณ สองจุดสี่ห้า นะครับเป็นราคาที่อ่า รับแบบไม่ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับอ่าอาจจะมีหลุดลงมาแถว สองจุดหนึ่งแปด หรือ สองจุดสอง ครับสำหรับมานาก็ให้รอไว้นะครับให้รอไว้ก่อนดูทรงเหรียญอื่นๆก่อนนะครับ รอรอดูไว้นะครับเพราะว่าในช่วงนี้ ไม่เหมาะกับการเข้านะครับเพราะว่า อ่ามันอาจจะกลับตัวไวนะครับ เพราะมันลงมาครึ่งครึ่งหนึ่งมันยังฟันธงไม่ได้ถ้าลงมา test สองจุดสี่ นี่ค่อยค่อยดูได้หน่อยนะครับ สำหรับที่ผมลงกราฟนะเพราะว่าวันนี้ก็เดี๋ยวไม่มีอะไรลงให้เพื่อนๆได้อัปเดตกันแล้วก็เลยลงมาให้สำหรับแซนมานาคาร่าจริงๆผมต้องดูกราฟอีกสักระยะหนึ่งนะครับหลังจากที่มันมีการเทลงนะครับเพื่อความมั่นใจเนาะแต่อันเนี้ย จะพูดไว้ล่วงหน้าคาดการณ์ไว้ล่วงหน้าให้เฉยๆนะครับ ก็มองไว้ว่าแถวเส้นสีชมพูเนี่ย เป็นจุดที่ว่าสาย long ก็เสียเวลาสาย short ก็เสียเวลานะครับก็คือให้รอไปเฉยๆนะครับถ้าเกิดลงมา สองจุดหนึ่งหนึ่งแปด เนี่ยประมาณเส้นเขียวเนี่ย สองจุดหนึ่งแปด หนึ่งจุดเก้า เนี่ยถือว่าเป็นโซนรับนะครับรับของถูกนะครับ ส่วน สองจุดเก้า กับ สองจุดหก เนี่ยเป็นอ่าเป็นเขาเรียกว่ายังไง ลุ้นขายนะครับลุ้นขายไม่ใช่เข้าซื้อนะครับ เป็นราคาลุ้นขายผมก็ทำแบ่งไว้ชัดเจนนะครับ ใครที่เชื่อผมก็ลองลองดูนะครับ ในส่วนของมานานะครับก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูต่อที่ กาล่านะครับกาล่าเป็นยังไงบ้างนะครับ กาล่าก็หนักหน่อยนะครับถ้าเป็นฟิโบใหญ่นะครับ จุดที่มันจะขึ้นไปที่ สองจุดหนึ่งสี่ ถือว่าเป็นจุดที่โอใหญ่มากนะครับ ทำให้ขึ้นไปแถว สอง ศูนย์จุดสองศูนย์เก้า นะครับ อ่า สองจุดสองศูนย์เก้า ไปแค่ไม้เดียวนะครับ ไม้เดียวหรือสองไม้นะครับเดี๋ยวขอดูนิดนิดนึงนะครับขอลบตรงนี้อ่าไปไม้เดียวนะครับเมื่อวันที่หนึ่งนะครับ บ่ายสามวันที่หนึ่งแล้วนะครับอันนี้ผ่านมาสองวันละ อ่าแต่แนวทางผมก็ได้ลงไว้ล่วงหน้าหลายวันแล้วเนาะ แล้วหลังจากนั้นนะครับกาล่าก็มีการหลุดลงมาตาม btc นะครับ อ่าตอนนี้ลงมาที่ กี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวดูให้นะครับ ลงมากี่เปอร์เซ็นต์ ลงมากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ยังถือว่าอยู่ในโซนบนนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ เกือบ แปดสิบ นะครับ สำหรับกาล่านะครับ มองว่า อ่า เป็นจุดที่อยู่ครึ่งครึ่งกลางๆเหมือนเดิมนะครับ เหมือนสองเหรียญสามเหรียญก่อนนะที่ผมพูดไปนะ ก็คือในจุดเนี้ยคนที่จะเสี่ยงเข้าซื้อนะครับ ถ้าถ้าปล่อยไว้นะครับ ถ้าเกิดมีการลากลงเราก็ดอยนะครับ ถ้าซื้อ spot นะครับ แต่ถ้าเป็นสาย future นะครับ อาจจะเสียเหรียญหลายรอบ เสียค่า เอส แอล หลายรอบนะครับ ผมผมมองว่าให้รอดีกว่านะครับสำหรับสามสามเหรียญนี้เราจะยินรออย่างสาย short นะครับ สาย short เนี่ยสาเหตุที่ดูคลิปวันนี้นะครับอ่าเมื่อวานเนาะคลิปที่ลงไปอยู่ๆก็มีคนกลับไปดูเยอะ อ่าน่าจะเป็นสาย short ทั้งนั้นนะครับ ที่ไปรอดูแนวต้านนะครับ อ่าผมก็ได้วางแนวต้านไว้นะครับสองสาม สองสามจุดนะครับ ส่วนใหญ่น่าจะ short แถวอ่า ศูนย์จุดสอง นะครับ อาจจะทันใครทันก็มาตอบกันได้นะครับอ่าก็บอกให้กันดีใจนิดนึงนะครับ อ่า short ลงมานะครับ ส่วน แนวรับสำคัญนะครับ สาย short คนดูนะครับ แนวรับสำคัญนะประมาณ หนึ่งจุดแปดห้า นะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดห้า นะครับอ่าอาจจะปิดทำกำไรไปนะครับ แต่ความจริงถ้าปิดแถว ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ด ก็ปิดไปได้แล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ จุดนี้เป็นจุดที่เสียเวลามาก เราไม่ต้องไปลุ้นมันนะครับ ให้ให้ตัดจบไปเลยนะครับ สาย short แต่ส่วนอันนี้เป็นสไตล์การเล่นสั้นของผมนะ ที่ผมแนะนำเฉยๆนะครับ ใครที่มีสไตล์ของตัวเองอยู่แล้วก็ไม่ต้องตามผมก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมแนะนำว่าถ้าเล่นให้สบายใจนะครับ ให้ตัดไปเลย คือคัดคัดเอากำไรไปเลยนะครับ สาย short เราเล่นบ่อยไม่ดีนะครับ สาย short วางยาวก็ไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวล้างมามันจะยุ่งนะครับ เพราะว่าทุกครั้งเปิดออเดอร์อย่าลืม เอส แอล นะ Stop Loss สาย long นะครับ ให้ดูราคาต่ำๆไว้เลยนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสาม เนี่ย ส่วนใหญ่กาล่าอาจจะมาบ่อยนะครับ เนี่ยมันมาบ่อยนะครับ อ่าผมยังมองว่าให้รอดีกว่านะครับ รับเสร็จมันจะดูง่ายตามากกว่านะครับ อ่ามันจะดูไม่กดดันเนาะ อ่าสาย long สาย short แบ่งกันชัดเจนคนละข้างไปเลยนะครับ อ่าสำหรับกาล่านะครับ แนวรับสำคัญมี ศูนย์จุดหนึ่งแปด ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด และ ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ด ส่วน short นะครับ สาย short อ่าไม่ไม่พูดถึงแล้วเนาะ เพราะว่ามันมันลงมาแล้วนะครับ มันลงมาแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนโซกราฟสำหรับสามเหรียญนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยว บี ที ซี อาจจะลากต่อในตีสาม เหรียญพวกนี้ก็อาจจะลงไปอีกนะครับ เดี๋ยวค่อยค่อยดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเพราะว่าถ้าลงก่อนห้าทุ่มเนี่ย ผมมองว่ามีการกลับตัวแน่ มีการกลับตัวขึ้นเป็นระยะสั้นแล้วลงต่อนะครับ เนี่ยมันจะเป็นมุกเนี้ยนะครับ สไตล์นี้นะ เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ ว่ามันจะมาในที่ผมคาดการณ์ไว้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ